รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รอบจานรอบโลก
ตั้งแต่ทานพิซซ่ามาผมยกให้ร้านนี้เลยเขาทำแป้งพิซซ่าได้พิเศษอะแป้งเขาก็มีรสชาติด้วย ตื่นเต้นนะเนี่ยผมเกิดมาก็ได้เป็นวัยรุ่นกับวันนี้แหละ
เขา
ทานบิงซู
เป็นยำที่รสชาติเข้มข้นในรูปแบบอีสานต้องเรียนแบบนี้คุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
อร่อยมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบจาน
รอบโลกครับ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาชมอะไรอร่อยอร่อยสนุกสนุกรอบรอบจานครับ
รอบโลกใบนี้
ครึ่งชั่วโมงห้ามพลาดเด็ดขาดเดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยอร่อยและสนุกสนุกทำกันครับ
เพราะทานอะไรต้องอร่อยและมันจะอร่อยมากขึ้นและสนุกด้วย
นี่ ทางนี้ครับเชิญครับทางนี้ครับ
ทางไหน เฮ้ยเสียงจักจั่นเยอะเลยจะกินจักจั่นทอดอีกเหรอ
ทางนี้อร่อยมากเหมือนกัน
ป๋าเอ้าไม่เชื่อพี่เอ๋นะ
สนับสนุนโดย Image Holiday ไทยมีดี ดอท คอม ช่วงอร่อยรอบจาน หลากหลายความอร่อยกับพิซซ่าสไตล์เยอรมันที่ไม่กินไม่ได้แล้ว อร่อยรอบจานเราอยู่กันที่เยอรมันกับร้านเลเฟอร์เป็นร้านที่ขายพิซซ่าได้รับอิทธิพลมาจากฝรั่งเศสมีให้เลือกหลากหลายหน้าและอย่ารอช้ารสชาติจะเป็นยังไงนั้นไปชิมกันเลยครับ
โอ้ยเดินมาตั้งไกลเลยอ่ะ หิวเลยอ่ะ อืม
การดูแลนักท่องเที่ยวแบบห้าดาวคุณผู้ชมครับต้องเที่ยวหิวต้องโทรมาก่อนเลยนั่งปุ๊บมาปุ๊บเรียบร้อยเลยครับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน พี่ชอบหลอกผมแล้วก็
อะไรครับ
แล้วท่านผู้ชมรู้จักนะอาหารอาหาร
ครับ
พิซซ่าตอนไหนที่ผมมองเห็นมันไม่ใช่พิซซ่าเลยนะ
มันเป็นอะไรครับ
มันเป็นขนมเบื้องอ่ะ
พูดให้เห็นภาพเลยคุณผู้ชม
เอ้า
ขนมเบื้องจริงหน้าตาหน้าตาขนมเบื้อง
เอ้า เอาขนมเบื้องไหมเนี่ยพี่เอ๋
พิซซ่าที่พิซซ่าที่นี่เขาทำน่ารักมากนะครับคุณผู้ชมเราอยู่ที่ร้านเลอเฟอร์นี่อ่านว่าอย่างนี้เลอเฟอร์จะอ่านภาษาจีนก็ได้เป็นหลี่เฟินอะไรก็ได้นะ
เลฟ
แต่นี่คือเลอเฟอร์คุณผู้ชมครับเยอรมันนี่มีรอบๆเนี่ยติดกับติดกับทุกประเทศหรือเยอะแยะหมดด้านเหนือด้านใต้ด้านอะไรและอิทธิพ้ลของหลายๆประเทศที่เข้ามายุ่งวุ่นวายอารยธรรมอาหารเนี่ยแพร่เข้ามาถึงที่นี่เรียบร้อยวันนี้เป็นวันทานมังสวิรัติของ
โอ เต็มไปหมด
วี ไอ พี ผมคุณผู้ชมครับ
เนี่ยดูดิพี่เอ๋ก็ตามใจผมอย่างนี้
นี่เรียบร้อย
ที่มองเห็นอย่างเงี้ย มี ตามใจเขาอยู่สองอย่างเองเอาที่เอาที่ตามใจพี่เอ๋ก่อนเนี่ยยกให้ท่านผู้ชมชมก่อน
ครับ อันนี้เลยเป็นพิซซ่าหน้าเจ้าปลาแซลมอนนะครับถัดไปนั่นเป็นเจ้าเนื้อหมูนะฮะนะครับ
เดี๋ยว แล้วแล้วก็มี spinach
แฮมเยอรมันเขาทางนี้มั่ง
อันเนี้ย คืออิตาเลียนเป็นต้นแบบแต่เนี่ยเขาอยู่ในสไตล์ของฝรั่งเศสเป็นหน้า
มันฝรั่ง
ถูกแล้วอันนี้ก็หน้าปลาแซลมอนเหมือนกันใช่ไหมแซลมอนอ๋อหน้าเขาไม่เหมือนเลย
อัน ไม่ใช่มะเขือเทศคุณผู้ชม นี่เป็นสุขภาพมากๆครับ
อันนี้ก็ทีเด็ดเลยครับ เขาหน้ารวม
โอ้โหอันนี้หน้าตาหลากหลายมาก
สวยด้วย
อันนี้ดูดีมาก
สวยเลยลาตาชุยเพราะฉะนั้นนี่ใช่ไหมพิซซ่าใช่ไหม
ครับ ครับ
เพราะนั้นเขาเลยทำมาเป็นต้มเป็นซุปกับน้ำธรรมดาไม่มีไม่ได้มีน้ำสต๊อกของเนื้อไก่กระดูกไก่โครงไก่
ต้มจับฉ่ายหรือเปล่า
ไม่ใช่ต้มผักเนี่ย
นี่แอบเอาต้มจับฉ่ายมาจากบ้านแล้วมาเทใส่ไหม
ถ้าถ้าผมไม่สั่ง
คุณผู้ชม
หรือพี่พี่ไม่สั่งนี่ให้ผมนะ
คุณผู้ชม
พวกเนี้ยจะไปอยู่หน้านี้
คุณผู้ชม บอกตามตรงเลยนะว่าหน้าตาไม่อร่อยเลย <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวรอลุ้นกันให้คุณพิรุธชิมก่อนเลยได้ไหม
ไม่ผมจะให้คุณ
อยากจะทราบจริงๆโอ้ย
คุณเป็นคนกล่าวหาเพราะฉะนั้นแล้ว
คุณผู้ชม
คุณจะต้องหาพยานและสืบพยานจากตรงนี้ให้ได้
อืมอร่อยฮะ
อ่า
อืมอร่อยฮะ
มันมีความหวานของผักออกมาเพราะว่า
อืม อืมอร่อยฮะ
ในนี้เป็นผักรวมมีทั้งมันฝรั่ง
อืม อืม
มีผักกาดขาวมีแครอทอันนี้
อันนี้คุณผู้ชมมา
นี่ซุปฝรั่งเศส
นี่เป็นไงเที่ยวกันจนรู้ใจกันแล้วพอเปิดปุ๊บพริกไทยมาปั๊บด้านล่างเป็นซุปชุ่มๆเลยมีขนมปังฝรั่งเศสนอนอยู่ราดชีสไปอบเรียบร้อยพอเปิดฝามาปุ๊บมีพริกไทยลงปั้ง
ซุปฝรั่งเศสมันต้องมี โอเค นั่น อืม ไม่ต้องใส่เกลือเลยนะครับ
อืม
ซุปฝรั่งเศสส่วนมากเนี่ย French onion soup เนี่ย จะเค็มอยู่ในตัวเขาอยู่แล้ว
อืมเป็นซุปที่เดากันได้ฮะรสชาติเค็มนำแล้วก็มีความหวานของหอมตามมาติดๆฮะ คุณผู้ชมเราทานอาหารฝรั่งแบบคนไทยเนาะสบายๆคือเราสั่งมาหลายหน้าเราแบ่งกันทานปกติฝรั่งเขาจะทานคนหนึ่งหนึ่งที่ไปเลยแต่โชคดีเรามากันสองคนเราเลยสั่งห้าที่ซะเลยนี่นี่เรามาดูที่ว่าคุณนิรุตจะเลือกทานอะไรเป็นชิ้นแรก
ผมก็ต้องลาตาลาตาตุยก่อน
ว่าแล้วเชียว
ลาตาทุย เขาไม่ได้เยิ้ม แบบพิซซ่าทั่วไปทานไปแล้วมันจะทำให้จุกง่าย
อืม
ตรงนี้เขาแป้งเขาบางมากแต่เขามีรสชาติ
นะครับ
อร่อยมากเลยครับ
อืมคือผมใช้แซลมอนที่เขาผ่านการพัฒนามาแล้วคือแซลมอนที่ดองฮะเค็ม
ดอง
ชีสก็อร่อยใช้ได้ครับพิซซ่าที่นี่อร่อยทีเดียวล่ะ
ตั้งแต่ทานพิซซ่ามาพูดถึงแป้งนะฮะ ผมยกให้ ร้านนี้เลย
อืม
เขาทำแป้งพิซซ่าได้พิเศษอะและตัวแป้งเขาก็มีรสชาติด้วยเราคงไม่ต้องชิมหมดนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็เห็นอยู่แล้วว่า ชิมไปสองชิ้นเนี่ยเราก็รู้แล้วแล้วมวลรวมแล้วเมื่อแป้งพิซซ่าอร่อย กรอบพี่เอลองดู
คุณผู้ชมขออนุญาตชิมอันนี้อีกสักชิ้นคุณผู้ชมอันนี้จะชีสตัวตัว top ที่มันเค็มๆจะไม่มีสำหรับแฟนๆที่ทานมังสวิรัติเนี่ยเขาคงอยากจะทราบ
เรามากินพร้อมๆกันทุกอย่างหมดเลยดีกว่า
อืม คุณผู้ชมครับ
นะครับกินกันเลยดีกว่า
อันนี้เทศมะเขือเทศเขาดองมาเปรี้ยวแบบปุ๊บปั๊บเลยยกเว้นเจ้า
ด้วย ใช่
rocket เจ้าชีสก็ใส่ชีสอย่างเดียวนะครับใส่พาร์เมซานเท่านั้นโอ้โหอร่อยฮะ
ครับ เชิญทานด้วยกันเลยดีกว่าครับ
อืม
อร่อยมาก
สุดยอดคุณผู้ชม
ช่วงหน้าพบกับชานมสาย healthy